สบ,บายดีอาะสบ,บายดีเดี๋ยวลูกอ่าสบ,บายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีมูทุกทุกคนที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอของสาวนกเนาะอ่าคลิปนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วทุกคนเอยที่สาวนกได้พาลูกๆเพิ่นไปหาโนมาเนาะมาคลิปนี้สาวนกก็มาโป๊กมาล้างน้ำแล้วแล้ลูกมุกเพิ่นมาย่ำซวยวสาส่เพิ่นย่ำโนซวยเม่นกุกอ่าตัวบ้งให้เขาเจ้าไป็ดงนตัวนี้แล้วเนาะ mặt đầu phiền nắng phải ăn, nóng nóng năn nóng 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 mì nóng nóng แบงให้เจ้ไปแกงจะแบงแล้วลกเือเาก็มาเฮ็ดแนสมไว้นกนอื่นาไปหาตึ้มก็นอเําออเอาคุกไปนํานมอิกว่ากกินเนาะ

ชอเอาตับปลบอ๊อกอ๊อกนสูงหมดเอออ๊อกนสูงแล้วเนาะอืมี่เอ็นพรเออน้องมีอย่างในฮอกกุ๊กค่ะน้องไม่เฮียนี่น้องเฮียน้องเฮียโตเป็นแซ่บกัเนาะตตเกับแก้วเนาะ ແຕ່ກິນອ່ອນນ້ອຍບັກນົກປຽກຈິກນົກອີສັກສັກຕົไມໄວ້ເນາະມື້ອື່ນລະເຮົາວ່ານົກອີອ່ິກົອາຂກນອັี่ລະບຮັອອຂົກິອຊົຮກນລນາະນີ มันยามันฮา,าเห็นโนอันนั้นดีเห็นโน่ซุปน,นามัยามันมจูไส่กับกะตักยาหาะเตาามืกอีนต้นจัเขอมือไล่เนาะกระต่า

มอสิิตนะมอสิเต็มอนยอมไปคตัวเดิห้างไปห้างนึ่เห็นดกไม่อีกเอกอควัอนอกไมเขาอกกิน <Hayır> ห้าเนาะ

mọi ừ. người có bằng sĩ tổng là lều gương dạng kì đây gương ở leo là lều nhà ở đây là lều gương ở đây là lều gương ở nhìn có ก็ฟักเอยก็หักพอนิงไปเอาหน่อไหมเนาะตอนนันน่มๆเลย Thông lại, qua nó em với nhau bỏ qua bóng nha nó vào

cambio el malo cặp du phá lên nó luôn nó cặp du phá lên nó đã nọ nó mày cặp mi mày nó cặp ừ. nó cặp kịp nó luôn nó cặp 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 cặp nó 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 cặp nó

bên nó chỉ hút hết ăn ngàn nộ hút hết ăn năn học rồi hết ổ nà hút hết ăn ăn có lúc một phút thì hết tôm nộ Lee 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 Bỏ ao nó bị kèm nương Mà ao nó no nó bởi nó vậy Ao Có cháu bỏ nó bị kèm Ao Ao mấy nhận mà sao mấy khói lương Ừ. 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 ល្រូវីខីនាបារូវីពិចលាលាល់ប្រៀនាំងមានប្រ uno nọ, انا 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 انا

อุยเจ็บเอวนกเจ็บเอวแล้วแม่นกต้มยาแล้วกินยาแล้วแม่นกเอาแล้วเนาะนี่ไปอ้านึงเดี๋แล้วเนาะ

ーい,かーいいよ、飲のね みの เนี่ยมีเงี้ยใกล้หมดเนาะทางนี้นะมีคำเงี้ยในไพ่หมดอยู่บ้านเรงลูกยุคก็มีในนี้มาเงี้ยนะมีเนาะนี่มันไม่ไฟไม่ไฟเออมันไม่ไฟไฟไหมไพนไหมงงกันเนาะช้อนลงหลังคุณเต๊ะหูง่ายนั่นเนอ่ามันไฟ มันย่ไกลเนี่อันไม่บงเลยมีบล็กนะฮะวกลงไปหาอยหาโน่อย่างนี้ไม่สางไม่ช่างไม่สร้างม่ผิวมืออื่นตึงที่มันเก็บผักแล้วเอาเนี้อซื้อตอดจุหมันปูเด้ื้ออดลงตกแม่บิชยัง นี่อันแม่นอย่างนะบวเฮตแย่งม,มีเต้ลูกไปหามาสุดกินอเออเราเฮาแล้วเราเมยน่ะเนาอเริ่มไปขุดมันมาต้มฮะเออมีเต้ไปขุดมันมาต้มถ้าไปชกคู่ชกตาชกตักก้ารมาแมงเล้งตานี่มามาเบิ่งอ้าวแต่งีนุ่นหลับมีเต้นอนหลับเนอเพิ่ม,ม,มจังวะ ปื้นกับเบอร์ห้าหนึ่งห้าโอห้าลายพิมพ์อนพิมพอนเออมีแต่เราอยู่เงานขุดมันค่ะฟื้นท่านอ่ะแล้วลูกกับพ่อบุญไทยเป็นคนไปหั่นกินพ่อบุญไทยไปยำเฮวลูกไปจกกูเออเออลูกไปวิ่งลูกบปยันนี่นกปากไปนี่นกไปตัดเครื่องนึ่งตัดมา เลูกลนจอมนะแล้วอันไม่ได้มีจอมไปยูน yani ํำให้จอมไปเป็นมูเนาะบางเฮือกเไปบางเฮือกกานอนรับนจอมไปนหรอจอมไปลังพ่อคนไทยเออจอมไป็นพ่อนไทยแม่เราไปขดมันเหรอยู่ๆเอามืมีตากินงัอดผีเพล่นาจกปูเออจกปลาเห็นโนเมยปัดอืม ไปย่ามเหี่ยงไปย่ามอยาม่างก็เป,ป็นน้ำพอคุณไทยเลยอีเ e อ็มจอมไปนุง่งมาไปนอนเมน,นูอนอนอายอีนู่นมาแล้วไปไป,ไปไอันนี้ใช่ไหม้ แล okay, ้วเนาะภาร,รกิจเฮามอือรรนีอ้เนาะอ่ะเขาเพิ่มพิคกิปหนึ่งคนก็เอ้ลูกไปล้างมือหนึ่งเออดักมือเด้ออ้าภาร,รกิจส่องไม่นูเฮาจะสำเร็จไปทุกคนอันนี้ลุกเอาไปทิ้งเบิร์ดไม่หลุดเออเด็บมือล้างอันท่านยหนึ่ง ภารกิจส่องไม่ลูกเฮาก่ะสำเร็จกันทุกคนอันนี้สอนกกนกจะไว้อันโอ้ฮะเราจะกินอื่นสอนตุนีจะเอาเซ็ตมไปทุกคนเอ้งงองงอเยนนะเดี๋ยวสมเอานั่งลง่อลลุนนั่งลงสโนะเอ่ะจบซะเลยเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวคลิปนี้สาน๊กก็จะได้่อ,อนิยางงกคลิปคเพียงเท่นี้เนาะเดี๋ยวพบกันแม่ในคลิปต่อไปทุกคนเอ้ยสัตว์พบคลิปนี้สาน๊กกับลุกมุก,กขอกล้าวคำว่า Selamat hari